ต่อไปนะครับนี่รุ่นพิเศษเลยนะครับผม4 จังหวะ 4 แรงม้านะครับผม GX50 นะครับตัวนี้ดีที่สุดขายดีที่สุดแล้วลูกค้าถามหาเยอะที่สุดนะครับผมดูจากเครื่องนะครับความสวยงามนะครับ แล้วก็วัสดุที่ใช้นะครับอย่างดีดีมากๆนะครับผมชุดลานสตาร์ทอย่างดีนะครับคอยไฟคาบูไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถ้าสั่งจากเรานะครับได้อย่างดีตัวชามคลัตช์ สายสะพายได้เป้คู่ด้วยนะครับ มีตัวกันความร้อนให้นะครับผมตัวนี้สะพายได้เป้คู่นะครับ มีนวมนะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นสายสะพายอย่างอื่นก็ได้นะครับ สามารถล็อกได้2ข้าง1แล้วก็2นะครับผมดูวัสดุที่ใช้นะครับ ตัวนี้นำเข้านะครับ มาตรฐานอลูมิเนียมอย่างดีนะครับ แข็งแรงแล้วก็ทนทานนะครับผมส่วนตัว แฮนด์นะครับ ผมดู แฮนด์นะครับ อย่างดีครับกันกระแทกนะครับ ในการวางนะครับผมล็อกคันเร่งได้นะครับผมเร่งได้อย่างดีเลยนะครับแถมถุงมือแถมแว่นให้พร้อมนะครับผมชุดนี้พร้อมใช้นะครับ โอเคครับผมแนะนำครับ